สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็เวลานะครับ 3 ทุ่มกว่านะครับผม 3 ทุ่มกว่านะครับ ตอนนี้นะครับน้องได้หลับแล้วนะครับผม <laughs> หลับตอน 3 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับผม ก็หลับแล้วนะครับ แม่เขาก็ไม่เกินนะครับ ประมาณ 4 ทุ่มกว่านะครับ แม่เขา แม่หญิงนะครับ แม่หญิงกับคุณป้าส้มโอก็ไม่เกินประมาณ 4 ทุ่มนะครับ ถึงจะล้มตัวนอนนะครับ ตอนนี้ก็มาดูน้องปานฝันนอนก่อนนะครับผม แม่ๆ FC ทุกท่านนะครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้น้องตื่นเร็วนะครับผม ตื่นแต่บ่าย 3 นะครับ บ่าย 3 ครึ่งนะครับ ก็ 3 ทุ่มประมาณ 3 ทุ่มตรงนะครับ หลับ <laughs> ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่านะครับ ได้หลับแล้วนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ <laughs> อย่าลืมบอกรางวัลที่ 1 พ่อด้วยเด้อ ปานขวัญ ดูท่านอนนะครับ <laughs> ท่านอนแม่หญิงนะครับ แม่หญิงก็กินแบบอร่อยเลยนะครับผม นี่แม่หญิง ก็สู่ภาวะปกตินะครับ 100% นะครับ ก็กินจุเหมือนเดิมนะครับ เรื่องกินนะครับ ต้องยกให้เขาเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่านะครับ <laughs> ก็ 2 ทุ่มครึ่งนะครับผม ที่พ่อควาญก็ลงไลฟ์สดนะครับ ขายผลไม้ก็อยู่ที่ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้ก็กินอาหารนะครับ เริ่มกินอาหารได้เยอะขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็น จะให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไปเลยนะครับ นู่น นู่นนะครับ สุดนู่นนะครับผม แล้วก็มาดวงนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็คุณป้าส้มโอนะครับ อยู่ตรงนี้เองนะครับผม อยู่ตรงนี้เลย ป้าส้มโอก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับ นอนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นหลอดไฟนะครับผม ที่คุณแม่นะครับ ฝากมาให้กับครอบครัวน้องปานฝันนะครับ ก็พ่อควาญได้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ บรรยากาศกลางคืนนะครับผมนี่ กลางคืนนะครับ สลัวสลัวนะครับผม ชัดเจนหรือไม่เนาะนะครับผม นะครับ โอ้ ชัดเจนนะครับผม ชัดเจนไหมเนาะนะครับ แล้วก็อยู่ที่น้องนะครับ พ่อควานก็เปิดพัดลมให้น้องด้วยนะครับ เปิดพัดลมให้น้องนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับเพิ่งหยุดตกนะครับผม เพิ่งหยุดตกเองนะครับ <laughs> ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ นี่นะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกน้องก็หลับเลยนะครับผม เดี๋ยวพ่อควานก็จะพาไปดูข้างในนะครับ <laughs> ว่าท่านอนนะครับจะเป็นอย่างไรเนาะนะครับผม ท่านอนของน้องปานขวัญจะเป็นยังไงเนี่ย นอนท่าอะไรเนาะนี่ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะปูที่นอนนะครับ เหมือนตอนที่ 2 เดือน 3 เดือนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เอานะครับ ไม่เอา เพราะว่าถ้าปูนะครับ น้องก็เอามาเล่นนะครับ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมานะครับ กลัวเวลากลางคืนนะครับ กลัวเอาไป เวลากลัวเอาไปพันคอน้องนะครับ ก็จะอันตรายนะครับ ก็เลยพ่อควานไม่ปูให้นะครับ ถ้ากลางวัน <coughs> ก็เดี๋ยวนี้พ่อควานไม่ให้ปูนะครับ ไม่ปูให้น้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้อาจจะเริ่มมาจับมาฉีกนะครับ เหยียบประมาณนี้นะครับผมนะครับ ก็ไม่เหมือนตอนที่แรกเกิดนะครับผมนะครับ ก็จะปูน้องก็จะไปนอนได้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ เพราะว่าน้องโตแล้วนะครับผมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณแบบนี้นะครับผมนะครับ ดูอาปากด้วยนะครับผม แม่ๆ FC ดูตาอ้วนทำนะครับ <laughs> เออ ตาอ้วนของเรานะครับ <laughs> ก็ไม่เกินสักชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงนะครับ ถ้าแม่หญิงนอนนะครับ เขาก็จะตื่นนะครับ ตื่นมาเล่นนะครับ ให้แม่เขานอนเขาก็จะมาเล่นกับแม่เขานะครับ คลุกคลีอยู่กับแม่เขานะครับผม แหม อาจจะนอนอานัดออนไลน์ไหม ก็เริ่มที่จะโวยวายแล้วนะครับ ตอนนี้เรื่องกินนะครับ ของแม่หญิงเรานะครับ <laughs> ส่วนน้องก็หลับแบบสบายนะครับนี่ เพราะว่าเปิดพัดลมให้ด้วยนะครับ <laughs> ร้อนนะครับ ฝนไม่ตก ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เมื่อกี้ อากาศร้อนนะครับผม โอ้โห อะไรเยอะแยะจัง <laughs> เสียงกรนด้วยนะครับ เสียงกรนด้วยนะครับ <laughs> การหลับของน้องนะครับผม นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ <laughs> หลับดูเสียงกรนด้วยนะครับผม แม่ๆ FC ฟังเสียงกรนนะครับผม <laughs> เสียงกรนด้วย เออ ตาอ้วน ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานฝันนะครับผมนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับครอบครัวน้องปานฝันด้วยนะครับเนาะ สวัสดีครับ